มีทางบ้านถามมาว่า เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกาย จนน้ำหนักเกินมาตรฐานมาเยอะมาก จะสร้างแรงจูงใจตัวเองอย่างไรดีครับ ผมอยากผอม คุณโยม ปากก็ของเรา ร่างกายก็ของเรา คนเราจะผอมได้นะ ถ้าเราลดอาหารเข้าไป เรารู้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม ทานน้อยลง ทั้งอาหารหลัก ทั้งขนมกรุบกรับ แล้วก็พวกน้ำหวานน้ำดื่มเนี่ย นั่นน่ะตัวดีเลยนะ มีแคลอรี่เยอะแยะมากมาย และการออกกำลังกายก็เป็นการเผาผลาญให้พลังงานเราใช้ออกไปเนี่ย เราก็จะผอมลง แต่ปัญหาคือทำยังไงจะได้อย่างนั้นนะ ขอให้ตั้งกติกาตัวเองจริงๆ เขียนลงมาเลย แล้วก็บอกให้คนใกล้ชิดรู้ด้วย เช่นคนในครอบครัว ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็รายงานผลให้ท่านท่านทราบทุกวัน เคยมีโยมที่ตั้งใจอย่างนี้นะ ตั้งใจว่าจะเดินใช้เครื่องนับก้าวมาติดตัวไว้ถึงเวลาก็เช็คได้ว่ากี่ก้าวแล้วเนี่ย เขาบอกจะให้แข็งแรงต้องวันละหมื่นเก้า เขาก็ตั้งใจต้องวันละหมื่นเก้าเนี่ย แล้วก็ส่งรายงานผลว่าวันหนึ่งเดินได้กี่ก้าวให้กับคนที่เคารพนับถือ สามสี่ คนทราบ ผลคือทำได้ตลอดหลายๆเดือนเลย ทุกวันเลยเนี่ย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้ เดี๋ยวต้องรายงานผลไง ถ้าเราตั้งใจตัวเองปั๊บมันเปลี่ยนใจง่ายๆ แต่พอรายงานผลปั๊บมันไม่มีคนคอยเช็คอยู่เนี่ย เจ้าตัวก็จะเกิดความเกิดแรงบันดาลใจในการทำมากขึ้น เอาจริงเอาจังตั้งใจจริงๆ แล้วทำอย่างนี้สุดท้ายจะสำเร็จคุณโยม เจริญพร